กมนี้
ไม่แพ้หรอกว่ะกูจะเล่นดีๆแล้ว
ดูตัวฝั่งเขาสิ
มึงอย่าพูดสิ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
เกมสัมผัสได้
ไปก่อนดีกว่า
พูดพูดทำไม
มีสิ่งอำนวยความสะดวกกันด้วย
ออกรองเท้าเกาะเกมนี้คุ้มอยู่ไหม
ศัตรูไปด้วยกัน
มันคงไม่สตันอะไรนักหนาขนาดนั้นหรอก
รู้ เออ
เป็นระดับโลมเลยนะเว้ยโลมไม่กลัวซีซีกันหรอก
ก็รู้ว่า ผัดก้อนเนื้อทำอะไรมันทำอะไรไม่ได้
เจ็บจังเลยเจ็บเจ็บ
เจ็บแต่มึงก็วิ่งใส่นะ
ไม่ยอมไงมัน เจ็บได้แต่มันต้องเจ็บกว่า
งั้นไปดูคนแดง
ดูแดง ไว้ขับโคตร ปาดมันไม่ทัน ไออย่าห้าวนะไอเดี๋ยวโดน
ไม่ได้ห้าวเออ
ว่าเร็ว ชิบหายละไอ้กู
<laughs> ไม่ได้ห้าว
ตอนตอนนี้ฟัง
เพื่อนกูจะสิ้นแล้ว ทำไมเลนแชรี่มันโดนตลอดเลยวะ
เพลง วิ่งเนี่ยขาขอกิฟต์หน่อยโอ้
何か音がしないか。
คน
霹靂一閃。
เดินบนแดงโอเคพร้อมทุกตัว
ตั้งก็ไม่ไหวเหมือนกันมันเยอะมากเลย
โอเคแล้วแต่ใจ
เดี๋ยวกูลงไป
呼吸一の型。霹靂一閃。
ชอบเลยอะใส่จวด
六連。
โคตรเหี้ย
กูก็ไม่ชอบอีนี่เหมือนกัน กูเกลียดที่มันยกเนี่ย ยกหาสแต็กอะไร มึงเป็นต้นไม้เหรอ
雷の呼吸一の型。
กูไปเอาเลือดก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สู้ไม่ไหวสู้เลนไม่ไหว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โหอีนี่อีกแล้ว มันตายไหมน่ะ มันได้มังกรไปแล้วพี่จ๋ากูยังไม่สี่เลย
Kot Ch
กูได้สี่นะกูจะกระโดดอัดพวกมัน
ตัวถังเสกขนาดนี้
雷の呼吸一の型。霹靂一閃。六連。
กูจะตันใครทันวะเมื่อกี้นี้ บักกะดอ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กูโดดแล้วกูโดดแล้วโดดสวยงาม
雷の呼吸一の型。
โอเคเรียบร้อย
สุดยอด
วิ่งหนีไปพี่วิ่งหนีไป ไอ้เหี้ยไฟได้ฟ้าฟ้าวะ วาสนาผู้ใด
六連。
เป็นฟ้ายังเสียวอยู่บอกโลกมาก
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
雷の呼吸一の型。
ระวังโอโล
กับมันไหม
มันใกล้แตกอ่ะ
ไม่กลัวหรอกมันมีอันตีไหมเนี่ย
อีออฟ
ไม่มี
แต่โลภมากกว่าเกมอะ
変わりたい。
เรายังไม่ได้ออฟ
กูนึกว่าเราได้เราชนะไฟมา
ちゃんとした人間になりたい。
เราไม่ได้ ที่
雷の呼吸、一の型。
เออตอนนั้นยังไม่เงิน
ปีสไตล์เสร็จเลย
มันไอ้เหี้ยกระดอห้าหกมันเล็กอยู่แล้วเนี่ย โอ้โหเข้าตามแล้ว โดดไม่โดนชิบหายแล้ว
ไม่ไหม
เออว่าโอ้ย
ป้อมเลนกลาง
จุ
อบอุ่น
ของเรา
คูดาว
ใจจังเลย
ถูกโจมตี
เพื่อนรอซ้อนเต็มเลยอบอุ่นใจ
ใครจะรับกรรมแทนกู
雷の呼吸
ไอ้ลงไปล่างหน่อยไอ้
雷の呼吸、
ไอ้จ้า
จะไปอยู่
一の型。
เดี๋ยวเคลียร์
หนูชีพ
กลางแป๊บ
จะเราไม่ต้องลงแล้วไอ้เดี๋ยวมันมาหาเราแล้ว
โหมันดักมึงนั่นแหละ
ชิบหาย
มันเกลียดมึงแล้ว
ตอนแรกกะจะลง ไม่ลงเลยอะ
อุ้ยเบ้งไปไปไป
ตายหาแน่
霹靂一閃。
เอาฮิวก่อนไหมเอ้ยเอาแบบ
怖い怖い怖い。雷の呼吸、
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ดิ้นพันกันเลย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ๆเออจบตอนนี้เดี๋ยวกูไปเติมไฟโรบอกแป๊บนึง
雷の呼吸、一の型。
ว่าการดิ
An ally has been defeated.
เฮ้ย
一の型。
กระโดดสวยได้เนี่ย
กูเกือบแตก
Ultimate.
ไม่สวยชิบหาย
เอ้ยกูจะแตกแล้ว
ขอโทษสังคม
Double kill.
เฮ้ยไม่เป็นไรเมื่อกี้กูไม่ผิด ตายอยู่
雷の呼吸、
Triple kill.
ได้
เจ๋งแจ๋ว
รับกลับไปตอนไหนวะ
You have been defeated.
เนี่ยถอยเถอะวะ อย่า เดี๋ยวกูมาเอาคืนแน่ โรมเอาล้างได้ไหม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
น้ำพริกหมู
บาทเดียวบาท
เฮ้ย
Your tower has been destroyed.
แข็งกู
An ally has been defeated.
ไอ้มึงเป็นคนที่ชนะมันได้นะเอรันดอร์นะ
ไม่ใช่หมายถึงอีหาเนี่ยแล้วสจวตก็มาพอดีกูก็แตกสิ
มันเกิด
กำลังขอไปช่วยอยู่ไอ้มาช่วยฆ่าเอรันดอร์ตัวนี้ทีมันเก่งเกิน
霹靂一閃。
แป๊บนึง
มันเยอะจังวะ
雷の呼吸、
หนึ่งดึบสองดึบ
一の型。
ตังกูไม่มีออกของเลยเนี่ย
雷の呼吸、
จะเกิดตอนนี้
一の型。
อันนี้ที่อะไรนักหนาเฮียเข้าไม่ถึงตัวมันเลยอ่ะ
雷の呼吸、一の型。
มันเกือบตายแล้วอะ กลับปีใส่แล้ว
雷の呼吸、
โอเคพอ
一の型。
ไม่ไหวไอ้เลือดน้อยเกินอันตีกูไม่มีแล้วนะ
六連。
ว่าเราถอยไหม
เออก็ถอยก่อนค่อยๆตอดมัน
雷の呼吸、
ถอยนี่แหละไม่อยากอยู่แล้ว
一の型。
มึงจะไปช่วยออฟยังไงเนี่ยวิ่งอ้อมขนาด เออ รอดเฉย
ว่าไม่น่ารอดนะทรง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
の型
สิ้นพระชน
เออเราผิดนะ
กูไม่มีเงินออกของแล้วเนี่ย
ช่วยหนูดิ
มาแล้วมาแล้ว
An enemy has been defeated.
ไปตีมังกรปะ
雷の呼吸
ตีมังกรกัน
一の型
อ่ามันอยู่บนน่ะ
มึงระวังพุ่ม
อยู่เห็นอยู่ทีระวังนะตัวเนี้ย
雷の呼吸一の型
An enemy has been
ดี มาก
เรียบร้อยตีมังกรเลยได้ไหมไอตีมังกรเลย
defeated.
六連雷の呼吸
แบงค์กูไม่มีอันติ
กูไม่อยากโดนมันฆ่าเลยเอรันดอร์เนี่ยช่วยด้วยช่วยหนูด้วยป๊าป๊ามามา
สี่สาม
雷の呼吸一の型
ช่วย ก่อน
An enemy has been defeated.
ฉัน
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ช่วยกูด้วย
An ally has been defeated.
เออเลยจะดี
Dragon has been defeated.
ช็อตโชว์ไอขึ้นมังกรอันตีอัดมังกร
เออแม่งคือกูจะอันติใส่บักกะโดอะมันวับ
雷一の型
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ไม่เป็นไรทีมมึงแบกนะตานี้
雷の呼吸
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อันนี้มีวีรบุรุษละไอพีแบก
六連
Your tower has been destroyed.
ปาดไม่ออกด้วยโดนสตันไอ้
Your team has destroyed a tower.
เหี้ยอะไรวะเนี่ย เอาโดนก็ไม่
一の型
กูสิ้นแน่ๆ
เฮ้ยสวนนะ ตอนตัววีล่า
อะไรวะ
An enemy has been defeated.
ทิ้งมันไว้ตรงนั้นแหละ
ไปช่วยกูด้วยบักกะโดอ้าเออแล้วปัก
An ally has been defeated.
霹靂一閃
เฮียช็อตโชว์มาแล้วไอ้สัตว์
แม่มัน
六連
ปาดก็ไม่ออกโดดก็ไม่ข้ามหิน
雷の呼吸一の型
ไอ้อะอะไรคือการปาดไม่ออกปกติมาเรามันปาดไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะอย่าบอกได้เอราดอร์มันล้างปากกูได้กูไม่ชอบเลยวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ป้าป้าป้า
แล้วปากกูหายไปไหน
雷の霹靂一
มันสตันมันสตันไม่ไม่หายนะปากไอ้เหี้ย
六連
แล้วเราไปเคลียร์ ล่าง
Your tower has been destroyed.
เนี่ยไถวนมานี่แหละ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ ย
Super creep ถูก
กูต้องเคลียร์
เฮ้ย
ส่ง
ไหนก่อน
กระดอมาเงาเว้ย
An ally has been defeated.
กระดอโดน กูแล้ว
An ally has been defeated.
เหี้ยชิบหายแล้ว
You have defeated an
เออ ตายหมด
แยกกันค่าย
enemy. An enemy has been defeated.
ไอ้มึงอย่าไปสู้กับมันเถอะไอ้หุ่นกระป๋องว่ามึงเอามันไม่ลงหรอก
โจมตี อดุย
You have been defeated.
หุ่นกระป๋อง
ก็ไม่ได้จะสู้แต่กูจะเคลียร์ลินไง
Double kill.
สวย
ว่ากูไหวกับมันไหมพี่
ไหว
Your tower has been destroyed.
ว่าไม่น่าใช่แล้วแหละ
ไหว
ว่าไม่น่าใช่แล้วแหละ
ไหว
<laughs> ว่าไม่น่าใช่นะ
ก็ไหว
ไม่ได้
An ally has been defeated.
สัตว์ จะหนีก็หนีไม่ได้
กูก็เลยบอกไหวไง แค่ตีห้ามันวิ
Your team has destroyed a tower.
อันติกูก็ไม่มี
雷の呼吸
ถ้ากูอันติมันก็อันติสวนกูอยู่ดีไอ้สัสหนูจะสู้มันยังไง
ไปคิดแค่หายใจ
雷の呼吸一の型霹靂一閃
You have been defeated.
เฮ้ย
ตายเนี่ยไอ้กูโดนตีดัก
Enemy ultimate.
เอ้ยมันปาดกู
โอ้ย
มันไปตีด่ากันแล้วว่ะพี่เราจะสวนเขาด้วยอะไรครับ
ทำไมวีล่ามันไม่มี skill หนีบ้างวะ
เราจะเอาไง เอ่อไม่รู้เอาไงกูว่าเรารวมไฟดีกว่ารวมไฟกูว่าเราชนะเว้ย เชื่อกูไหมพี่เราสองคนอยู่ด้วยกันเราทรงพลังเว้ย เราอัดไม่ตรงนี้นี่แหละ
เหี้ยมาก
พี่วิ่งหนีไป
An enemy has been defeated.
แม่งกูโดนสตันไม่ได้เดินเลยไอ้สัตว์ ทิ้งกูไปตรงนี้แล้วทุกคน เลย
Enemy onslaught.
ไปไกลๆ
一の型
เนี่ยมันหิว
ถอย
อย่าเพิ่งเข้าเคลียร์เลนก่อน
Enemy double kill.
一の型
สิ้นแล้วทีมกูสิ้นหมดแล้ว
อย่าพูดดิ
เอาสิ้นแจ็คกู
霹靂一閃
Your tower has been destroyed.
雷の呼吸一の型
คนเราไหว
霹靂一閃
แค่ไหน
โดนได้
六連
ทีว่านั่นแหละ
ทนได้แค่ไหน
คือใครได้ของวีละ
雷の呼吸
ไหวแค่ไหน
一の型雷の呼吸一の型
ว่าเราแพ้ในนี่ ใจกูออกแล้วเนี่ย
雷の呼吸一の型
โดดอัดมันแม่งเลย ไปจวดเนี่ยแม่งเอ้ยพลิกหลบ
雷の呼吸霹靂一閃
โอ้สตันไม่ได้เดินเอาเกมออกก็ได้อะ
Dominating.
รองเท้าละสถานะ ในตำนาน
You have defeated an enemy.
雷の呼雷の呼吸一の型
ยอมแล้วหนูยอมพี่แล้ว
雷の呼吸一の型
An enemy has been defeated.
霹靂一閃
ถ้าเราได้นะเราเล่นสบาย
霹靂一閃
โยกไปตีมังกรดีกว่าดาร์กเข้า
霹靂一閃六連
ก่อ น
Your team has destroyed a tower.
แบงค์เกิดแล้วเคลียร์ล่างหน่อย
呼吸一の型
ได้เลยนี่แหละงานถนัดเลยตีกับชีฟตีกับคนสู้ไม่ไหว
อ่าเก่งขึ้นไปหน่อยมีตรงเก่งเล่น
変わりたい。ちゃんとした人間になりたい。
ตีกัน เนี่ยไปไหนดีวะไปบนดีกว่า
เอ้ย
ดีมาก
An enemy has been defeated.
ล่าพวกมึงแน่ๆนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กูจะไปจบแล้วนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
雷雷の
จัง
ไปเลนบนไหมไปเลนบนไหม
呼吸一の型
ไล่เคลียร์พวกมันไหม ไปบนกันเถอะ หนีออกมาให้ ได้นะ
You have been defeated.
ไอ้ห่าเอ้ยกูอันตีมันอันตีสวน
Your team has destroyed a tower.
กูแล้วคน แต่กูไล่ปาดเป็นพิเศษเลยคนนี้คนพิเศษของเราเลยนะ
ยุบมันเถอะ
เธอเป็นคนพิเศษของเราเสมอเลยนะ
Shut down.
โอ้โหยุบไม่เอา
ชิบหายแล้วไอ้กูตายไหมน่ะไอ้ อย่านะอย่าทำลูกกูนะ
An enemy has been defeated.
ได้เออได้จริงๆทำกัน
ใจกูความเบิดละ
อายาเตะกับมารอดักผมว่าไม่สวยนะหนีดีกว่า ดูทรงมันจะดักเขาไม่ตาย
ล่าต้องตัดไปสักคน
โอ้โหจะดักใครได้วะนะ
หนึ่งคนอะ
ตัว ไม่ถึกแต่มีอมตะนะจ๊ะ
六連。何か音がしないか？
ทำไมเราแยกกันอย่างนี้วะพี่เราจะโดนเรียงตัวไหม
雷の呼吸、一の型。
โดนเก็บไปทีละคนนะ
สามคนเนี่ย
雷の呼吸、
ข้างดีกว่า
一の型。
ไม่รู้ว่า
แย่งบัฟฟ้าศัตรูเลย
มันตบกูนี่แหละ
霹靂一閃。
ความสูง
มันเอาไฟเราเนี่ย
霹靂一閃。
อยู่ยี่สิบวิ
雷の呼吸、
อุ้ย
一の型。
จุกผิด ห้าวิสามวิ
เพื่อ โดดสตันรอเฮ้ยสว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 ยแค่ไหนไม่รู้
Enemy double kill.
โดนแข่งแค่นอแตก
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ฆ่ามันไอ้ฆ่ามันจัดการมันไอ้
เฮ้ย
Ally has been defeated.
อันตีไม่ทัน
An enemy has been defeated.
จะช่วยยังไงหนูจะช่วย
Double kill.
ที่หายแล้วกูมาเจอกระดอห้าหก กูโดนสโลว์ด้วยอีสัส
Enemy triple kill.
คอนเทนต์
เรียนชู ไอ้ที่ออฟเขาก็เก่งโคตรเก่งตัวไอ้เหี้ย
ทันอยู่เพื่อนเกิดทันอยู่
จะตีเขายังไงคะ โอเคฝากความหวังไว้
สองสามคน
นี่แหละความหวังหมู่บ้าน
ร่างสอง อืมรอไปสิบห้านาที
เออคนไทยไฟเดียวเราไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
แพ้ไฟนี้เขาจะแพ้นะเขาก็
霹靂一閃。
จบตอนนี้เราขอไปนี่ก่อนนะไปเติมไฟ Roblox ก่อน
เราจะไป
เดี๋ยวเข้าไปเติมไฟ Roblox แป๊บนึง
雷の呼吸、雷の呼吸、一の型。
แป๊บหนึ่งของมึงคือเท่าไหร่
แล้วแต่ quest อะ
ไม่ต้องพูดว่าแป๊บหนึ่งก็ได้ไม่อยากรู้
ถ้าเป็น quest ง่ายมันก็แป๊บเดียวจริงนะเดินไปเก็บส่ง
แม่เหี้ยอะไรเนี่ยผมมาสิ
quest เลนล่างคนหนึ่งได้ไหมไม่อยากลงไปเจอกระดอก
ไม่เสียใจมานะเยอะมากเลย
来い来い
ก็จะให้ให้มูหลาดนี่แหละคุ้มสุดเลย รอฟาร์ม
雷の呼吸、
ใส่ยาเวทแล้วเว้ยคือได้ประสบการณ์ของทีมไปเนี่ย
一の型。
ไม่เป็นไรถึงแม้เขาจะ
雷の呼吸、
ฮะ
一の型。
อะไรอะ
คอนโทร
หลบได้ไงอะ
เออ
เนี่ย
หลบได้ไงวะ
六連。
ว่าเขามาจากอนาคตด้วยพี่
เฮ้ยเพื่อนโคตรเก่ง
雷の呼吸、
แย่
一の型。
เหี้ยชิบหายละ
雷の呼吸。
ไอ้เชี่ยมันกระโดดไปกัดคอเพื่อนกูเลยอะแล้วเพื่อนกูจะรอดยังไงอะ
An enemy has been defeated.
ชนะอย่างเงี้ย
ถ้ายาเตะหลุดนั้นอะตรงนั้นอะ
มันชนะเขาก็จบได้เหรอ
ไม่
แค่นั้น
มันขึ้นไป อย่าฮายาเตะพี่ไม่เอา มันยังไม่แปะนะโอเคแปะละ
An ally has been defeated.
เฮียกูตายเลยเอ็กคิวคาดไม่ถึงอึ่งไข่
ถอย
กูตายช็อ ตนี้กูตาย
An enemy has been defeated.
ต่อยมันเลย
วีล่าจ๋าทำไมไปอยู่ตรงนั้นได้ ไปรวมไฟเถอะวีล่า
เอา ดันเรียนไง เอาก็ดันก็เข้าไฟอยู่แต่ก็ดันเรียนไปด้วยไง
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องดันเลนแล้วไอ เราหลุดไม่ได้อ่ะตัวมันอ่ะ
ก็ล่างมันไม่มีใครดูเลยอ่ะกูก็ต้องมาดูล่างอยู่
อ่ารวมตัวรวมก่อน หน้าที่ออฟไปไปคงอย่าไปแย่งงานเขาเถอะเขาตกงาน
ก็รวมอยู่นี่ไง
เดี๋ยวเขาตกงานแล้วเขาจะร้องนะไอ
เอากูไม่มีตังค์
นี่มันเปิดเผยเจตนาที่แท้จริงของมันแล้ว
ห่วย มึงก็ดูมึงก็ดูตังค์กูด้วย มึงดูตังค์กูด้วยเนาะ
雷の呼吸
ไอ้เหี้ยดูปั๊บ
一雷の呼吸一の型。
จะสู้มันยังไงวะ เปิดมันเปิดดากได้ยังอ่ะ
ไม่รู้
เกมสัมผัสได้ว่ามันจะเปิด
Kot Ch か。
มา
เปิดแต่ยัง รอสตันกระดอ
เออจัดเลย
雷の呼吸
ขอวงก่อน
ว้ายมันมาแล้วมันมาเยอะมากเลย ตายแน่ๆตอนนี้กูตาย ไม่ยอมหรอกจะพลิกหมูพวกมัน
เฮ้ยกูเนี่ยตาย
雷の呼吸
เอ้ยช่วย ด้วย
Ally has been defeated.
一の型。
มันปาดกู
An ally has been defeated.
พี่
An ally has been defeated.
เฮ้ยมันจะตายแล้ว
จะบอกมันรอดไอ้เหี้ย ใจ
雷の呼吸
ตัดตลอด
ดาร์คเสียจบแล้วพวกเรา
โอเคดีกว่า
An enemy has been defeated.
แสง ตูนตอน
นี่
Ultimate.
เหี้ยท่าเดียวกับกูเลยไอ้สัตว์กระบวนท่าเดียวกันเป๊ะ ไอ้เหี้ยเอ็กคิวในตำนาน
ก็โดนอย่างนี้กูก็โดนอย่างนี้
แต่ป่ามันตายนะ
เออแล้วฆ่ากู
แต่เออรอมันไปนวดนวดนวดดากแน่ๆดูอยากส่งแครี่ตัวนั้น แล้ว
Your tower has been destroyed.
แต่จะยังไม่ตีดาก
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มีไม่ได้หรอกมันไม่มีดาเมจ ก่อน
ถ้าเป็นเออรอได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้มันเป็น
雷の呼吸霹靂一閃
กูดีตัวดำ โดนกีดาตายด้วย
六連
มันหายไปอีกแล้ววะมึงว่าใช่ไหม
กระจายกันออกไป
ร้อนเนี่ยตัวเดียวอีกทีไป
คิดเหมือนฉันไหมมันอยู่ดาก มันอยู่ดากแน่
คิดไม่ก็ดักอยู่พุ่ม
雷の呼吸
ๆแล้วมันอยู่ดาก
一の
You have defeated an
一の
โดดไม่ถึงหรอก
enemy.
ไอ้มันปีกๆไอ้ที่
เอ๊ะแม่หน่อย
雷の呼吸
โดดแม่งนี่แหละ
霹靂一閃
อุ้ยมันตายเฮ้ยเอามันเสียเกิดลูกอีดอกแตก
ได้ เอาเที่ยวจริง
ถึงแล้ว
โอ้ยเพื่อนกู
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ได้ไหม
Shut down.
จะจบได้เดี๋ยวจะหนูจะไปเติมไฟโรบอกแล้ว
มันไปไหนละ
ถ้ากูกดออกเกมไปเติมไฟ Roblox ตอนนี้เลย
จะได้ เอ เอฟ พี
六連
ใครเล่นกลัวการ์เด้นบ้างอ่ะเข้าใจกันเนาะ เชียร์ไม่ไม่น่ามีใครเข้าใจหรอก
เล่นดู
ไปเติมไฟ Roblox นะ
Your team has destroyed a tower.
เออรู้แล้วพรุ่งนี้ค่อยเล่นใหม่ก็ได้
雷の呼吸
เออแป๊บเดียวห้านาที
一の型
ไม่เยอะหรอก
An enemy has been defeated. You have been defeated. An enemy has been defeated.
มันจบแล้ว
ตัวบ้าแล้ว
จบเลยเหี้ยเหลือแต่ตั้งแต่ยาเว ตอนมึงทิ้งวิญญาณกูไว้เนี่ยทิ้งวิญญาณไม่เอาวีเข้า Roblox
Victory!
ไปดู
Witness my brilliance.